สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับหม่ามี๊อีกแล้วนะคะ ในช่อง supertsuki ค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันในเกมเกนชินอีกเช่นเคยค่ะ เดี๋ยวหม่ามี๊นะคะจะไปเก็บกล่องวันที่สามค่ะ จากร้านสินค้าหายากที่เป็นกิจกรรมมาช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเราเดินไปหาพ่อค้าคนแปลกหน้ากันเลยค่ะ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถกดตรงนี้นะคะ แล้วก็เข้าไปที่ร้านสินค้าหายาก แล้วก็กดที่ตำแหน่งพ่อค้าได้เลย แล้วก็ teleport ไป แต่คือจริงๆอ่ะเมื่อกี้หม่ามี๊อยู่ตรงที่ตรงนี้อยู่แล้วนะ อันนี้บอกคนที่แบบว่าเผื่อเพิ่งเข้ามานะคะ ยังไม่เคยเล่นนะคะ นี่ทีนี้เราก็เดินไปตามทางข้างล่างนี้เลย นี่ก็จะเจอแบบนี้ค่ะ เป็นสัญลักษณ์เห็นไหมไลเบนนะ คนนี้นะคะก็เป็นพ่อค้าที่เราจะมา trade ของกันค่ะ วันนี้เราจะมา trade ของวันที่สามกล่องที่สามแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าไลเบนเนี่ยเขาต้องการอะไรบ้างนะคะ เราก็กดไปที่เขาเลย แล้วก็พูดคุยกันนะคะ ฮ่าฮ่าฮ่าสวัสดี วันนี้คงต้องพึ่งพวกเธออีกแล้วนะ เราก็กดไปคำที่ว่าธุรกิจครั้งนี้คืออะไรนะคะ นี่คือสิ่งที่ฉันต้องการในวันนี้ ว้าว ก็ดอกไม้นะคะ แล้วก็มีผลไม้อีกอย่างละห้าอัน ก็คือเรามีพร้อมนะคะ แล้วก็เยอะมากพอที่สามารถจะแลกนะคะ ก็คุ้มค่ามากเลยนะคะ เพราะว่าได้ไพ่เอ่อพรีมอนเจมนะคะ ตั้งสี่สิบแน่ กดไปเลยค่ะ เพื่อการยืนยันแลกเปลี่ยนนะคะ เย้ ในที่สุดเราก็ได้กล่องมาแล้วค่ะ ก็หนึ่งวันหนึ่งครั้งนะคะ กิจกรรมนี้ก็จะสิ้นสุดเมื่อไหร่ เดี๋ยวมามิดูนะคะ ก็คือเนี่ยค่ะ เหลืออีกสี่วันสิบห้าชั่วโมงนะคะ สำหรับมามีนะคะ ก็จะเก็บได้ทั้งหมดห้ากล่องนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย